เรื่องของข้อกฎหมายวันนี้นะคะสามนาทีกับอัยการค่ะจะเสนอตอนเตือนในการลักทรัพย์พื้นที่ประสบภัยนะคะบอกเลยว่าโทษหนักกว่าที่คิดติดตามรายละเอียดได้ในช่วงของสามนาทีกับอัยการแผ่นดินค่ะ
อย่าฉวยโอกาสบนความทุกข์ของผู้อื่น การลักทรัพย์ในพื้นที่ประสบภัยไม่ใช่คดีธรรมดา แต่มันคือการซ้ำเติมเพื่อนมนุษย์ที่กฎหมายกำหนดโทษไว้หนักเป็นพิเศษ มาเจาะลึกข้อกฎหมายที่ผู้ประสบภัยต้องทราบ และบทลงโทษที่หัวขโมยต้องรู้ ในสามนาทีกับอัยการแผ่นดิน
ลักทรัพย์ในช่วงภัยพิบัติผู้กระทำความผิดจะต้องรับโทษหนักขึ้นนะคะ เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ ทางภาคใต้ของเรานะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla นะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมาจากอุทกภัยนะคะ ซึ่งเป็นเหตุร้ายแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะ ในกรณีนี้ก็จะมีคำถามนะคะว่า ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถจะเข้าไปหยิบเอาของกินหรือว่าของใช้ที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อหรือว่าที่พบ ตามจุดต่างๆอย่างเงี้ยนะคะ สามารถจะทำได้หรือเปล่านะคะ ในกรณีนี้นะคะก็ไม่ได้ให้อำนาจนะคะประชาชนนะคะในการที่จะเข้าไปหยิบหรือว่าเข้าไปเอาทรัพย์สินนะคะจากร้านสะดวกซื้อหรือว่าห้างร้านต่างๆนะคะ เพราะว่าถือว่าทรัพย์สินดังกล่าวก็ยังเป็นของเจ้าของร้านอยู่นะคะ ซึ่งในกรณีที่มีการลักทรัพย์ในเหตุที่มีภัยพิบัติต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุเพลิงไหม้ เหตุระเบิด หรือว่าเหตุอุทกภัยนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยผู้กระทำนะคะ ก็ต้องรับโทษหนักขึ้นมากกว่าที่กฎหมายบัญญัติไว้ในกรณีของลักทรัพย์ทั่วไปนะคะ ก็คือโดยลักทรัพย์ทั่วไปนะคะ กฎหมายจะบัญญัติโทษไว้ว่าจำคุกไม่เกินสามปีและปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท แต่ในกรณีที่มีการลักทรัพย์ในเหตุภัยพิบัติต่างๆนะคะ กฎหมายได้บัญญัติโทษที่สูงขึ้นนะคะ โดยระวางโทษจำคุกนะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง ห้า ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท ก็จะเห็นความแตกต่างนะคะว่าในความผิดในการลักทรัพย์ในเหตุฉกรรจ์ก็คือลักทรัพย์ในเหตุที่มีภัยพิบัติเนี่ย กฎหมายระวางโทษขั้นต่ำไว้เลยนะคะว่าต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปี ส่วนในกรณีลักทรัพย์ทั่วไปนะคะ กฎหมายไม่ได้ระวางโทษขั้นต่ำไว้นะคะ ก็คือ สามารถจะลงโทษขั้นต่ำเพียงใดก็ได้นะคะ กรณีลักทรัพย์ในพื้นที่ที่เกิดภัยพิบัตินะคะ กฎหมายก็ มีขึ้นเพื่อคุ้มครองประชาชนนะคะ ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติดังกล่าวนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าพื้นที่ที่เกิดภัยพิบัติเนี่ยก็มีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติแล้ว กฎหมายก็เลยบัญญัติไว้นะคะ ว่าหากมีการกระทำความผิดเกี่ยวกับการลักทรัพย์เนี่ยผู้กระทำอะค่ะ ก็เสมือนกับเป็นการซ้ำเติมนะคะ ผู้ที่ประสบภัยที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆแล้ว เป็นการซ้ำเติมให้เขายิ่งได้รับความเดือดร้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ กฎหมายก็เลยกำหนดโทษที่สูงขึ้นไว้มากกว่าการกระทำความผิดลักทรัพย์ในเหตุ ปกติทั่วไปนะคะ ซึ่ง อัตราโทษที่ระวังไว้ก็ค่อนข้างสูงเลยนะคะ เพราะว่าให้จำคุกตั้งแต่หนึ่งปีเป็นต้นไปเลยนะคะ ดังนั้นก็ฝากนะคะพี่น้องประชาชนนะคะว่ากรณีที่เกิดเหตุภัยพิบัติเกิดขึ้นแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ต้องมีความเห็นอกเห็นใจกันนะคะ ไม่กระทำความผิด ซ้ำเพื่อเป็นการซ้ำเติมให้ผู้ประสบภัยพิบัติต้องได้รับความเดือดร้อนซ้ำเติมอีกครั้งค่ะ